เป็กมุกกากับบักแสงเพชร เฮ้ยเราต้องเล่นแบบแรงสิวะแรงดิแรงดิ เล่นแรง
ไม่เอาไม่เอาผมขี้เกียจผมขี้เกียจวิ่ง
นั่นแลนไอสัตว์
อ๋อโทษโทษโทษ
อ่ะ
เอาแลนด์นี่ว่าที่เป็นที่แบบว่าบ้านเมืองเขาตั้งอยู่อย่างงี้ป่ะ เป็นที่แบบว่า คนอยู่เยอะ
นั่นมันแรนภาษาไทยเฮ้ยอังกฤษเฮ้
ๆมึงนี่พูดก็พูดผุด
เอาแรงแรง เอาแรงเอาแรงกดแรงดิกดแรงกด
แรงที่ว่าเป็นนกเหรอ
แม่กดแรง กดแรงแม่ มึงกด
กดกูกดแรกกด enter
ก็ได้สัตว์กดไปกดกูจะกดหน้ามึงด้วยแม่
กดออกเกมเนี่ยสัตว์
เชี่ยแม่งยิงไป1,000 คิวเลยวะ ของจริง
เชด อยู่กับของจริงว่ะ
นี่
มันจะด่าเราไหมเนี่ย
ว้าวโดดลงไปเนี่ยแล้วพามันไปตายเลย มันคงจะหัวเราะหน้าดูเลยจริงๆนะ
จะให้มันเป็นหัวหน้าห้องแล้วกันนะ
เฮ้ยมันเป็นกระโดดไป
เออมันเออใช่ป่ะ
มึงดูนะอย่ามันโดดเข้าไปแบบไปตายเองแล้วมันก็ด่าเราไปว่าไอ้เหี้ยมึงกากใช่ปะเอาขอโทษครับกูลงรูนี่เลยเอาไม่ใช่รูนี่หว่าไอสัตว์
มันเป็น leader
ทางเข้ามาอยู่ไหนวะฮัลโหล
ชิบหายโดนยิงฮัลโหล เกือบตายครับผม
โอ้ยเพิ่งยิงกู เอาดิเอาดิมึงไม่มีเกาะกูมีเกาะกูจะฆ่ามึงโอ้โอ้กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วเพื่อน
มาครับ
เพื่อนฟูฟูโอ้กูแตก ไอ้ <laughs> เหี้ย กูวิ่งไปกูจะยิงไอ้ Pathfinder ที่มันมีP2000เหมือนกับกูแล้วมันก็มีอีกตัวหลังที่มีปืนกลยิงสาดมาแล้วกูหลบไปเจออีกเพื่อนอีกมันอีกคนหนึ่งที่เป็นบัตรฮาวที่กำลังถือปืนกลอีกทีหนึ่งมึงคนนี้เสือป่าจระเข้ป่ะเยอะ
ได้
ชีวิต
มึงจะรอดเหรอมึงติดตรงเดียวมึงติดจะเนี่ยถ้ามึงไม่ติดจะนี่มึงรอดแล้ว
ติดจะลักษณะ ที่เป็นรูปร่าง
แล้วมันกิจจะลักษณะลักษณะ <laughs> ฉอเฉือ ใช่ใช่กูพูดภาษาจีนกูพูดคัมซามิดาอันยอนเซโย
อันนั้นเกาหลีเหี้ย
ชิซามิดาเอามึงก็รู้นี่
เกาหลี กูไม่ใช่ควาย
กูอยู่ญี่ปุ่นนะเหรอ
ญี่ปุ่นที่เอาไว้ฉาบปูนใช่ไหม
อะไรของมึงเนี่ย
เอา
มุกอะไรเนี่ยไม่ใช่กูตอบว่าอะไรเนี่ย
ปูนไงนั่นมันปูนไงไม่ใช่ญี่ปุ่น
ฮะ อ๋อมันปูนมึงต้องเล่นใหม่อ๋อญี่ปุ่นที่ว่าเอาไว้สร้าง กำแพงอะไรเงี้ยนะ นั่นมันปูน ปูนที่ว่าเป็นขนมอะนะนั่นมันขนมเปียกปูน แล้วใครโดดเนี่ยฮัลโหลไอหมอนี่ไม่ยอมโดดเลยเฮ้ยมันจะสุดทางแล้วนะฮัลโหล
เดี๋ยวสุดท้ายมันก็โดดเองไงเอาจริงๆเรารออะไรมันเนี่ย โอ้
อ๋อ คิดจะโดดก็โดดไม่ปรึกษาเพื่อนพ้อง
มึงกะว่า
น้องพี่
ไอ้เฮียสามตี้ลงตรงนี้เอาตรงไหนใช้กูลงตรงนี้แล้วกันนะ ไปนู่นเลยไปตามมันเลย โอ้แยกแล้วแยกแล้ว จังหวะนี้
ขอเลยไปไกลหน่อยแล้วกันนะครับ
ขอเลยไปตู้กระจกที่มึงชอบไปบ่อยๆหน่อยนะ
เอากูก็จะไปตรงนั้นแหละ
ไม่กูไม่ไปกูเข้า
ไอสัตว์ที่ไม่ตั้งเยอะแยะ
กูไม่รู้ปืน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 อยู่ไหนไอสัตว์ปืน
ปืนก็ต้องหากำแพงหาบันไดนั้นปีนขอโทษขอโทษขอโทษ
อะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยนั่นอยู่ไหนวะ
ปีนที่ว่าไว้เดินนะอันนั้นตีนโทษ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 อุ้ยพูดคำหยาบไม่ดี
เร็วๆเพื่อนโดนยิงตายเพื่อนยิงตายแล้วไอ้สัตว์เพื่อนโดนเรายิงเพื่อนเราตายแล้ว
เพื่อนโดนเรายิงมึงยิง <laughs> มึงยิงเพื่อนนะฮัลโหล
กูไปแล้วเด้อกูไม่อยู่แล้วเด้อเพื่อนเด้อวู้ไอ้เพชร
เอา อะไรฮัลโหล
มีปืนไหมมีปืนไหมมีกรอบไหมกูไม่อยู่
ว่า มี มีมีมี
กูโอ้โอ้
มีกูมีปืนพกเว้ยฮัลโหลกูมีปืนพกเว้ย
โอ้ โอ้โอ้ยอย่าเหี้ยเร็วๆนะกูจะตายแล้ว ยิงไล่หลังกูมาเลยนะยัดแม่มอน
มึงนี่มัน เหนื่อยใจจริงๆมีเพื่อนเก่า
กูไปแล้ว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 ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนเพชรไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนกูจะตายกูจะ มันต้องวิ่งมาหากูแน่ๆนั่นไงเพชรมันมาแล้วเพชรเพชรมาแล้ว
ช่วยเพื่อนเพื่อนที่ไหนอะ กูวิ่งไปหามึงแล้วกัน
ไปหาเพื่อนแล้วไอ้เหี้ย
ไปเอาไปเก็บไอ้นั่นเหรอ
เออเหี้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงอะไรใครวิ่งข้างหลังเหรอ
ไม่เอาปืนนี่
มึงเหรอ
กูมันมาเพชรมันมาแล้วเพชรมาแล้วเพชรกูวิ่งแล้วกูวิ่งปืน
กูหาทางขึ้นอยู่ขึ้นไม่ได้เอ้า เอาชิต
มาสแกนแล้วเพชรโอ้ชิต มันยิงมึงอะเพชร
โอ้โหฮะ
โอ้โอ้เพชรสามตัวเพชรโอ้โอ้โอ้มาดิมาดิกูวิ่งวิ่งวิ่งซอยแบบวิ่งซอย
จำเอาเพชรจำเอาจำเอาจำเอา
โอ้มันวิ่งมันวิ่งมันเหี้ยอะไรเนี่ย
จำเอาเลยเพี้ยน ให้กูเอารถไปรับปะเนี่ยฮัลโหล
ไม่มึงเก็บตัวเพื่อนแล้วมึงก็วิ่งหนีไปเลยเอามึงไปเอารถมาเอารถเอารถไปเอารถไปรถวิ่ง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 
มึงเก็บของเพื่อนแล้วใช่ไหมมึงเก็บเพื่อนแล้วใช่ไหม
วิ่งกูไปแล้วกูไปแล้วกูขึ้นรถเร็ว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 
กูเก็บเพื่อนหรือยังวะเฮ้ยกูเก็บเพื่อนหรือยังเนี่ย
เร็วเก็บแล้ว มึงมามึงขึ้นมาเร็ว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 
ไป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 จำเอาจำเอาไอ้
เออ เยอะโคตรเหี้ยเลย
ชนอีกมึงจะโอ้โหขับดีๆไม่เป็นหรือไง
มึงเอาปืนให้กูหน่อยก็ได้เหี้ย
ปืนก็ไม่มีเอามึงโดดลงหลังคามึงตลกหรือเปล่าโอ้โหโดน
เออนี่แหละสุดยอดโอ้โหโอ้ยโอ้ย โอ้ยแล้วเขา
มึงไปสอบใบขับขี่ได้ไงวะเนี่ยมึงใช้เงินซื้อเอาเปล่าฮะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกู ไม่มีปืนเลยเอ้ยมีแล้วก็ได้
มึงนี่มัน
มีซัดหน้ามัน
กูไม่มีปืนกลเฮ้ยมีอยู่ว่ะเฮ้ยมีอยู่ว่ะ
เออกูไปหาปืนแล้วเอ้ยใครยิง
เอ้ยกูได้ปืน ไอสัตว์ไม่ใช่ปืนกลด้วยซ้ำ
เฮ้ยใครยิงใครยิงใครยิงเพื่อนเราเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เพื่อนเราโดนยิง
เอาเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย โอ้นี่กูเจอคน
มึงวิ่งมาดิมึงวิ่งหนีมาไอ้เหี้ยเพื่อนแตกอะไรสัตว์
ตรงหินตรงหินตรงหิน ชิบหายชิบหายข้าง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 
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
มันมาข้างหลังไม่เห็นว่ะขอโทษ
กูจะช่วยใครดีเนี่ย
ไม่เห็นมันวิ่งมาข้างหลังเลย
เอาดิเอาดิเอาดิโอ้โห ไอ้มึงลงที่มันมีปืนสักทีดิไอ้เหี้ย มึงคือฟาร์มแบบพร้อมบวกมากเลยแบบเฮ้ย มึง เอาปืนมาให้กูเลยเงี้ย
นี่ กูก็พร้อมบวกเหมือนกัน
บวกอ่ะมึงเป็นเอดแล้วงั้นอ่ะพร้อมบวก
บวกเลขบวกเลขบวกเลขชอบคณิตศาสตร์ มึงตลกปะเนี่ย
อะไรอ่ะ
พร้อมบวกหมายถึงบวกคนเนี่ยสู้ยิงคนเนี่ยตุ้มตามตุ้มตามไง เออ ฮึบจะ
อืม จริง
กดตัวไหนนี่วิ่งมือเปล่านะ
กด X กด ESC กดทุกอย่างที่มันกดได้ไม่รู้จำไม่ได้วะ
เดี๋ยวกูกดหน้ามึงอ่ะ
เชี่ยม
เฮ้ยอยากได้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 
หัวจังวะ
นั่นสิไปเถอะไปเถอะ ไปในวงสักหน่อยก็ได้นี่เราอยู่ หมิ่นเกินไปแล้ว
ขอบวง บิน
ใช่
มึงจะลาวก็ลาวมึงจะไทยก็ไทยสัตว์
เนาะ
หมิ่นก็พระท่าน
กูพูดไทยตกลาวไม่ได้เหรอฮะ
พูดอังกฤษตกไทย
มีคน ไม่ลืมถิ่นฐานเว้ยลุยสารลุยสาร
ลุยสารแดนเก้าปะ
ใช่ใช่แดนเก้าเพราะว่าติด2 ปีมึงตลกปะเนี่ย อุ้ยอะไรส้มๆอ่ะ
โดนฮาคิของมันพีชเข้าไป
จ้ะ
เฮ้ยเดี๋
ไม่มีกล้อง
ยวเบรกก่อนมีสองคนมีสองตี้มีสองตี้
ดีสู้เขา
ตีล่างก็มี อ้าวเฮ้ย ว่าละใคร
นะวะ
เพื่อนเรานี่หว่า
นั่นไงข้างล่าง
มันไม่มีเกาะนะ
โอ้เกือบตายเกือบตาย
นี่เราต้อง
กดตัวไหน ชิบหายแล้วนี่มันระเบิดนี่หว่า อุ้ยชิบหายกูตก
เล็งทำเหี้ยอะไรสัตว์ อะไร
ตกชิบหายแล้ว
เอามึงไปตกไปตายทำเหี้ยอะไรนะ
กูตกฮัลโหลจะปาระเบิดแล้วตกลงมา
กูภูมิใจกับพวกมึงจริงๆเลย โอ้โหเลือดกูจะแตกแล้ว
อุ้ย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  โดนอะไรวะ ข้างหลังเฉย มึงคิดว่ามึงจะมาช่วยกูได้ไหม
ไม่ได้ <laughs> เหี้ยตีหนึ่งกูไม่เก่งขนาดนั้น โอ้เดี๋ยว อ้าวกูว่าแล้ว
เรียบร้อย
กูว่านะ เราควรเลิกเล่นเกมนี้ไหมแล้วก็ไปเล่น Minecraft ว่ะ ไอ้ <laughs> เหี้ย
ใช่ ไปเล่นเกม
มึง ลง
ฟาร์ม
กันไปทำไมไม่เข้าใจ
กูตกกูจะปาระเบิดแล้วแบบมันเผลอโดดลงมา
ไอ้เหี้ยยิงฟรีตั้งนานโถ่เอ้ยอะไรวะเนี่ย หัวแตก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 น็อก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 กูเก่งมาก
บอกก็แตก มาแล้วโอ้ย
อยู่มึงตายยังตายยังตายยังตาย
เอ้ยด้วย ตัวนี้ใกล้ตายตัวนี้ใกล้ตายตัวนี้ใกล้ตาย
เออเอาดิเอาดิมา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 มึงเข้ามามึงเข้ามา
กลับไปรีโหลดกลับไปรีโหลด
เอาดิหมดตีดิ
ตรงนี้ตรงนี้
มาลองกูลองกู
ตายน็อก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 กูเก่งมาก
ไม่นะเพื่อน ไว้ อ้าวเพื่อนเราเจ็บเจ็บเจ็บ
ตาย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  มึงคิดว่ามึงอยู่แถวนี้
นี่ไงแกมันมีตี้ว่ะ
เอาดิกูเก่งปะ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 
สวยว่ะเฮ้ยมันเก่งขึ้นนะ
เออกูเก่งขึ้นปะ
ไม่ดีเจ็บ
โธ่
ผมรอให้พวกคุณผมรอให้พวกคุณนะเนี่ย
ไม่คิดจะยิงหน่อยเหรอวะ
โอ้
<laughs> คิดจะยิงหน่อยเร็ว
ไอ้หน้า
เอ๊ะมันนับมานี่เมายา
กูตก
มันไหลมันบังคับให้เราลง
เหี้ย
ไม่
ทีมทีม ทีมกระจอก
ไอ้เหี้ย
ทีมกระจอก
ตายกู
ทีมกระจอก
ตายกู เดินไม่ได้ด้วยเหี้ยอะไรอย่างเดียว
ทีมกระจอก ทีมกระจอก
และเหี้ยอะไร